สวัสดีครับ พบกับโอ๋คนล้านเก้านะครับ วันนี้จะพามาทำกาวแบบง่ายๆนะครับ เอามาทำ ติดรอยรั่วสังกะสีหรือว่าหัวตะปูที่ เราตอกตะปูเข้าไปอยู่บนกระเบื้อง หรือว่าสังกะสีที่เป็นรอยร้าวรอยรั่วนะครับ เอามาอุดกันนะครับ เราจะมาบอกวิธีแบบง่ายๆ จากขวดยาคูนะครับ เน้นนะครับ เฉพาะขวดยาคูนะครับ มันจะทำได้มัน ย่อยสลายได้นะครับ ดีกว่ากินและทิ้งนะครับ เราจะเอามา อันดับแรกคือ เอามาตัด เราใช้2ขวดนะครับ เอามาตัด ให้มันเป็นชิ้นๆออกก่อน นะครับ พอตัดเสร็จ แบบเป็นชิ้นแล้ว เราก็จะทำให้มันละเอียดนะครับ เป็นชิ้นๆเล็กๆอย่างนี้นะครับ พอได้อย่างนี้แล้วนะครับ ที่ตัดได้อย่างนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมา ทำให้เป็นชิ้นเล็กๆอีกนะครับ เพิ่มความละเอียดขึ้น มันจะได้ เวลา เราทำ ใส่น้ำมันเข้าไปมันจะย่อยสลายได้ง่าย เนี่ยเป็นชิ้นอย่างนี้นะครับ ที่ตัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ พอเสร็จ ผมก็จะ เอาป๋องที่ว่า กระป๋องที่ว่ามันเป็นป๋องกาวที่ว่าไม่ใช้แล้วนะครับ ไม่มีอะไรข้างในนะครับ ป๋องกาว แล้วก็จะเอามาทำการใส่ลงไปนะครับ ทำการใส่ ที่เราตัด ขวดยาคูทิ้งไว้แล้วนะครับ ผมเอามา2ขวดนะครับ เอามาทำให้พี่น้องได้ดูกัน เอาไว้ใช้ได้ตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวตะปูหรือว่าสังกะสีรั่วก็ทำได้นะครับ เนี่ยเอามาใส่ ไว้นะครับ ใส่ไว้เรียบร้อย พอใส่เสร็จนะครับ ผมก็จะทำการ เอา น้ำมันนะครับ เป็นน้ำมันแก๊สโซฮอล์นะครับ หรือว่าน้ำมันเบนซินก็ได้นะครับ เนี่ยว่าใส่ขวดแล้วเรียบร้อยนะครับ เนี่ย ก็จะเอาน้ำมันเบนซินนะครับ หรือแก๊สโซฮอล์ก็ได้นะครับ เพื่อที่จะมาเทใส่ ในกระป๋องไว้นะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ พอท่วม อันนี้ผมใส่ของผม อาจจะใส่เยอะไปสักนิดนึง นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ใส่ทิ้งไว้สัก1คืนนะครับ เราก็จะเอามาทำการใช้ได้เลยนะครับ ใส่เสร็จ ปิดฝาทิ้งไว้1คืนนะครับ1คืนนะครับถ้า 5-6 ชั่วโมงก็ใช้ได้แต่ว่า เราจะให้เพื่อความชัวร์1คืนนะครับ เราก็จะปิดฝาทิ้งไว้1คืน เราก็จะทำแบบนี้เราก็จะได้กาวแล้วนะครับ แล้วพรุ่งนี้ มาดูกันครับ โอเคครับ เรามาดูกันนะครับข้ามคืนมา1คืนว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ
Wow.
ว่ามันจะได้ผลเหมือนที่ผมพูดไหม เนี่ยครับ พอขึ้นมามันก็จะเป็นกาวนะครับ มันถูกน้ำมันนะฮะมันจะสลายมัน ทำให้เหนียวข้นขึ้นสามารถติดสังกะสีรอยรั่วหัวตะปูที่ตามกระเบื้องที่เราตอกแล้ว เราไป ไม่ต้องใช้กาวอื่นมาติด ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ ถ้าใครกดชอบก็กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ